มันต้องเป็นภูเขาลาวาแล้วมันขึ้นจากไรนาหน้าใช่
ชอบจับแต่นมกูเล่นหน้ากูให้มาหาหอยไม่ได้มาจับหอยกู
โอ้ย พอก่อน
ซาเปาเหรอ
ดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
ท่านฤาษีฮะ
ดีครับ
ท่านฤาษี
โอ้ my god
ท่านฤาษี
สวัสดีครับ
วันนี้ท่านจะมาแสดงอภินิหารอะไรครับ
วันนี้ก็มาเที่ยวทะเล แค่นั้นเองไม่ได้ไปอ่านอะไร
ทะเลอยู่ที่ไหนฮะ
เนี่ยทะเลนี่ที่เดอะมูนใหม่ The Moonlight เนี่ยก็เพลงนี้ก็ เดี๋ยวมันนะไม่ใช่เราไม่ไม่ได้ใส่การใจเย็น
ตีลังกาแสดงอภินิหารหน่อย
ไม่ใช่ร้องเพลงนี้ก่อน
ท่านท่านท่าน
ฟลายมีโอ้โหท่าน
แสดงอภินิหารหน่อยเร็ว
ฟลายมีเออ ไม่ไม่ท่านเพราะว่าโอ้โหมาอีปัญหาผมไม่ใช่วิหารอะไรผมร้องแรปเป็นมีสิ่งเป็นแรป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีครับผมหวัดดีครับโดโมโตโคแล้วนะโคแล้วนั่น อานาว่าเราจะใช้ว่าตาชิวะมาโตคนจะเออทำโอเคเลยครับ ว่าถ้ามาโตคนจะเออทำโอเคครับ โอ้อะไรวะ หวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีครับคนที่ติดตามเกี่ยวกับ adventure นะฮะวันนี้ เหล่า adventure ทั้งหลายได้ลงมาอยู่ณจันทบุรีนะฮะอันนี้คือทะเลจันทบุรีนะฮะวันนี้คือผม กัลยา อันนี้คืออาจารย์เลยนะ
อาจารย์แจ้ครับ
อาจารย์แจ้ซึ่งอาจารย์แจ้เนี่ยเขาเป็นลูกพี่อาจารย์โต้งที่โต้งเสกพระธาตุแต่อาจารย์แจ้ขอโทษ ล่าสุดคุณเสกอะไรมา
เสกเด็กเข้าท้อง ท้องมาร
สุดยอดเวลาล่าสุดอาจารย์แจ้กูเสกเด็กเข้าท้องมาแล้วคุณคือใคร
พ่ออะไร
แล้วอันนี้คือใคร
คือ
คุณธนเกตครับ
โอ้แล้วคือ
อันนี้คือเมียคุณใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อแล้วคุณนี่คือลูกศิษย์คุณเหรอ
ครับผม
ทำไมลูกศิษย์คุณเน้นน่ะ
ต้องเน้นครับ
เน้นทำไมอ่ะ
ต้องเน้นครับ
วันนี้ที่เรามาอยู่ที่ทะเลจันทร์เนี่ยเนื่องจากว่าอาจารย์แจ้เนี่ยเขาจะมีการงมทะเลครับเพื่อไปหาอะไรนะเพื่อหาอะไร
หาหอย
หาหอย หอยพญานาคอะไร
หอยพญานาค
วันนี้ที่อาจารย์แจ้ลงมาที่จันทบุรีเนี่ยเนื่องจากจะปกติ ลูกพี่คุณเนี่ยเสกแค่พระธาตุของคุณจะเสกอะไร
เสกสเปิร์มเข้าไข่ได้ครับ
เสกสเปิร์มเข้าไข่นะ
ของผมเดินโชว์
มองกล้องมองกล้องเสกสเปิร์มเข้าไข่
เสกสเปิร์มเข้า เข้ารังไข่
เข้ารังไข่เพื่ออะไรอ่ะ
แล้วเพื่อออกตั้งครรภ์แล้วออกไปแล้วนี่หว่า
โอ้นี่คืออาจารย์แจ้นะครับอาจารย์ต้อง
ลำปาม
คุณคุณบอกถึงอาจารย์ต้องรับคำท้าอาจารย์ต้องดิ
อาจารย์โต้งไหนมีหลายโต้งโต้งไหนว่ามึงมีโต้งพวกกูด้วยนะไอ้ที่โต้งนั่นมึงก็ต่อยหน้าล่วงมาแล้วนี่หว่า
เออ
มาได้มาเลยที่เดี๋ยวกูต่อยแทนนี่แหละแถวต่อยแทนนี่มา
เอาไงอาจารย์โต้งเจออาจารย์แจ้ไป
มึงโดนกระโดงคางล่วงแล้ว
อีหนูเออสรุปหนู
ล่วงไอ้สัตว์
เป็นเมียใครของคนเนี่ย เป็นเมียโสสิ
ค่ะ
แล้วเจอกันที่ไหนอะ
ไปปฏิบัติธรรมมาค่ะตอนนั้น
ที่ไหน
อ่าที่ไหนจำไม่ได้แล้วอ่ะแต่คือเจออาจารย์เขาอะค่ะ
อาจารย์ นี่พาลูกศิษย์ไปปฏิบัติธรรม
ครับผม
แล้วทำเมียเลย
ไม่ทำครับ
ก็เนี่ย
เราชอบแต่งเงี้ย
เฮ้ยแล้วสรุปนี่คือผัวคุณไหม
ใช่อันนี้คนนี้คนนี้
ใช่ไหม
ใช่
คำเห่านี่เนี่ยถึงว่าจะอะไร ที่ว่าอะไรที่ว่าเลือสีเร่งนำอ้าวนี่ตัวจริงบอกแล้วคำเห่ามึงมึงเส้นสองเลยไม่ขาดแล้วกู
เดี๋ยว
กูเนี่ยเกรงใจกล้องอยู่นะไอ้เหี้ยกู
เราจะเริ่มภารกิจในการเสกของในทะเลครับอ่ะ
แล้วมึงโหมึงฮึยังฮึกูเข้าใจมึงออทิสติกอะ
เชิญเชิญ อาจารย์พยุงเมียตัวเองนะ
สวัสดีครับพบกับช่องตุ๊กติ๊ก Channel นะครับวันนี้เรามาตาม ภารกิจ อาจารย์แจ้นะฮะเดี๋ยวอาจารย์แจ้เนี่ยนะฮะเขาจะมาแสดงอภินิหารในทะเลจังหวัดจันทบุรีฮะโดยมีท่านอาจารย์โสสิและก็เมียของเขานะฮะวันนี้เขาจะมาแสดงอภินิหารในทะเลที่นี่ เดี๋ยวเราไปชมฮะ
อาจารย์จะเริ่มงมนะบัดนี้
อาจารย์อาจารย์เริ่มงมแล้วอาจารย์มองอะไรอ่ะ
ก็มองเต้าอ่ะเขาว่าจะพลอยพจนีอ่ะ
ไม่รู้ว่าอาจารย์จะมางมพญานาคหรืองมอะไรฮะ
พจมานพจนีเมื่ออะไรมึงพจนีอะไรเนี่ยกูไหว้เออมึงงมมึงงมกูลอยตัวมึงเอามึงงมไม่ได้
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย ไอ้โซสีงมเว้ย
กูไม่ค่อยจะมาทะเลนะมึง
เฮ้ย
มึงเรือเรือเรือรบเรือนะเคยมานะ
เฮ้ย เป็นไงเป็นไงขอโทษเจอไหมเจอไหม
ว้าว
เจออะไรเจออะไร
เคย กูแล้วไง
ไม่เจอครับ
สรุปเจอไหม
เดี๋ยวให้
ไม่เจอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ว้าวบุ๊บแล้ว
เจออะไร
อาจารย์
อ๋อเออนึกว่าไปได้เลย
อาจารย์อาจารย์แจ้งงมงมงมเป็นไงบ้างเมื่อกี้เจออะไรไหม
เจอหอยเบอร์เลยก็บอกงมหอยก็งมหอยมามา เออนั่นแหละบางแสนเก่าเคยเที่ยวไว้ตอนเด็ก เฮ้ยผิดตัว โอ้โห โอ้ผิดตัวเอาใหม่ ด้วยผิดตัว โอ้ โหทำไมไวมันเป็นเงือกเงือกกว่าวะ
มึงเข้าไปใกล้ดิเข้าไปใกล้ดิ
เฮ้ยเธอเงือกเก่าไหมเนี่ย ว่าน้ำเงือกเก่าแน่เฮ้ย
เอาเร็ว
เอออ่าครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ใช่
อาจารย์กำลังงมพระอาจารย์กำลังงมครับ
โอ้ย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ย
อาจารย์เจออะไรบ้าง
ไปหานึกว่าผ้าถุงคลุม
เจออะไร
เมื่อก่อนตีโป่งนี่ว่ะ
นี่ก่อนนี่ก่อนเฮ้ยเฮ้ย
คนนึกว่าถุงคลุม
อาจารย์เอาพระอาจารย์ก่อนเอาพระอาจารย์ก่อน
เมื่อก่อนตีโป่งเลยว่ะ
อาจารย์อาจารย์
โอ้ใช่แล้วชัดครับ
อาจารย์ เมื่อกี้ผมมีอาจารย์งมลึกๆเจออะไรไหม
ไม่เจอนึกว่าผ้าถุงคลุมอ่าชิบหาย เมื่อก่อนตีโป่งไง
ไม่ได้ก่อนอาจารย์อย่าอย่านอกบทดิอาจารย์เมื่อกี้ผมได้ยินอาจารย์บอกว่าเฮ้ยผิดคนคืออะไรอะงมอะไรผิดคนอะ
เมื่อกี้เหรอ
เออ
ผิดนะมาเจอโอ้โหคุณอาคนแรก
อ๋ออาจารย์เมื่อกี้เจออะไรไหม
ยังไม่เจออีกนิดเดียวเจอ
เฮ้ยอีกนิดเดียวเจอครับ
เจอดิหัวข้างล่างตีนมาเลยจะตีนเข้ากันเร็วล่วงกันเลยเอาบ้าดำมาแล้วตีนเกือบไปเมียดีดโป๊ะโหว่าจมน้ำตายห่าเลยนะ
อีกนิดเดียวเจอฮะ ตอนนี้เรางมมาได้ได้ครึ่งวันแล้ว เรางมกันมาได้ครึ่งวันนะครับยังไม่เจอ
บ้ามาลูกสาวโอ้โหคุณอาเนี่ยมาเล่นให้ลูกสาวเล่นซูโม่
ยังไม่เจอนะฮะเรางม
โอ้โห
กันมาครึ่งวันแล้วครับยังไม่เจอนะฮะ
แล้วใครมาตอนไหนเราดำน้ำไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยวให้เราดำมืดนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่า จะเจอหรือ
เรือน้ำมีไหม
ไม่เจอนะครับ
เรือน้ำยังมีเลยบ้า
ไอ้นี่อะไรก็ถามว่าเจอไหมไม่ถามว่าใครเจอไหม
เจอไหม
เจอครับ
เจออะไร เจออะไร
เจอครับไม่เจอครับ
เจออะไรไหนเมื่อกี้บอกเจอไง เจอไหม ลืมตาสิ หลับตาจะเจอปะล่ะ
ครับ
ลืมตาลืมตา
เฮ้ยเฮ้ยคุณเป็นลูกศิษย์คุณมางงกับอาจารย์คุณเจอได้ไหม
โอ้โหเป็นดุ้นเลยอะ
เฮ้ยท่านคืออะไรอ่ะ
ไปรู้
เมื่อกี้น้องเขาทำอะไร
ไม่ทำครับ
งมอะไรอ่ะ คุณงมคุณคุณเจอได้ไหม
เจอครับ
เจออะไร
ไม่เจอเลย
เอาตรงๆคุณเจอไหมคุณเจอไหม
ไม่เจอครับ
เฮ้ย เอาจริงคุณเจอไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอได้ไงวะไอ้ห่าตอนนี้ยังไม่มีใครเจอนะฮะ เฮ้ย
โอ้โห
เจอแล้ว
เฮียแมงกะพรุนนี่เฮียนึกว่าอะไร นึกว่าแมงกะพรุน
จาน
ทุเรียน
จานเจอแล้วเหรอ
ทุเรียนทุเรียน
เฮ้ยจานโต้ง
ทุเรียนภาษาโอ้โหทุเรียน
จานโต้งผมขอท้าคุณ
ทุเรียนนะจ๊ะนักเรียน
จานอาจารย์โต้งผมฝากขอท้าคุณนะครับ
ของจริงครับผม
นี่อาจารย์แจ้นะฮะ
ของจริง
มาจันทบุรีครับงมเจอทุเรียนนะอาจารย์
ล้านเปอร์เซ็นต์ไหมขอบคุณครับผมอยากมาบอกกูมาก
เอาเอาอาจารย์จางไปไหนแล้ว
ถามว่ากูง่ายเหรอกูไม่ง่ายหรอกแต่กู
เอาแล้วเอาแล้ว
ผมง่ายกว่าที่แล้วกูแต่
มาถาม
อะไรเนี่ยมึงว่ากูง่ายนี่หว่าที่มึงดูถูกว่ากูง่ายมึงมึงก็โดนไปแล้วนี่ เป็นไงจ้าโต้ง
เจอกูเป็นไง
เจอกูไงมาหาไม่อยากเปี้ยงเลยเสียดายกล้อง
เออ
เอาเจอ
เดี๋ยวงมต่อ
เอา
งมต่อไอ้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยคนมงมไม่ทันแล้วตี
เอาโอ้โหจะทวงโลมโคตรยากว่ะ
เดี๋ยวดิอย่าดึง
โอ้ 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 เฮ้ย
อาจารย์เป็นไงอาจารย์
น้ำเข้าจมูก
อาจารย์เป็นไง
อ๋อ
สดชื่นไหม
ตัวหนักเป็นตันเลย
สดชื่นไหมสดชื่นไหม
อ๋อที่ดาเช้าเลยตอนแรกมิดเดิมิดบีเวิร์ด
เฮ้ยเฮ้ย มึงสูงดังเอามือจับได้โยนเป็นไง
ไม่โหนี่จำมาเหมือนเส้นโอ้โหไม่ไหว
อาจารย์แข็งไหม
เป็นท่อนเลยอ่ะ
อาจารย์ดูดิ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวยังอยู่ไม่ขาดเดี๋ยวก่อนโอ้ย
โอ้ยเหี้ยไอ เดี๋ยว
เออโอ้ย
โอ้โหเฮียอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวขาดไม่เอา
แข็งแข็งแข็งโอ้อาจารย์
โอ้ ย โอ้
อุ้ยเอก
โอ้ยเดี๋ยวเออ
อุ้ย
มันเตะกันมากเลยเมื่อคืนนี้นะ
ไอ้หนู
มาทั้งโอ้โหทั้งนี้
เดี๋ยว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 
เมื่อคืนมึงก็โอ้
หมอจะ เมื่อกี้ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เห็นว่า
เอออะไรก็จะชินเคยชินไง
ลูกศิษย์ของโสสี
จะได้เคยชิน เอาเดี๋ยว
เขาไปงมอีหนูเมื่อกี้งมเจอแล้วไหม
ขอโทษนะ
เจอข้าวหลามค่ะ
ขอบอกเดี๋ยวอย่าเล่นมากเลยขอร้องอ่ะ
เฮ้ย
เจอข้าวหลาม
ที่นี่มันไม่ใช่ชลบุรีมีข้าวหลามเหรอ
ก็งงเหมือนกันทำไมมีข้าวหลามในทะเลเนี่ย
มันไม่มีอะไรหรอก
จาน
ครับ
จานเอาเอาเอาข้าวหลามมากินด้วยเหรอ
เขาหลามมาเหรอ
เออ
เขาอะไรมึง มึงชอบกินอะไร
จาน
ข้าวไข่เจียวมาสั่ง
จานเอาเอาเอาข้าวหลามมันมาทำไมอ่ะ
ผมชอบกินม่องตันม่องเธอหน่อยก็ผ่ากิน ไม่มีอะไรหรอกครับเรากินได้ไอ้เจ๊
กูว่าอาจารย์กูจะนอกบทอย่างเดียวเว้ย วันนี้เป็นการถ่ายที่อาจารย์กูมีความสุขมากไม่รู้มีความสุขอะไร
กินเป็น ไอ้เจ๊กินเป็น จริง ผมเคยกินเนื้อนกกระจอกเทศใช่ป่ะ
อาจารย์ก็ได้ทุเรียนนะฮะอาจารย์โต้ง
โอ้โหถ่ายเลย เฮ้ยนั่นแหละโหนั่นแหละรู้อยากเสร็จตาตัวแรกเลยมีหน้าหนึ่งมันมันลุกเรื่องขาว
เห็นไหมเขาเสกทุเรียนในทะเลจันทบุรี นะ เดี๋ยวเราให้โซสิ
มีหลายหน้าในหน้าแท้แท้
โซสิ มานี่
ไอ้ไอ้บอลบูนนั่นลูกสาวเกียร์เป็นบ้าใช่ถือว่าพอกันนะ
นี่ครับ
เฮ้ย
เพราะสรุปที่นนท์ก็เลยผิดแล้วชอบชอบชอบผิดแล้ว
เฮ้ยคุณมางมอะไรเจอเงาะเนี่ย
เนี่ยครับ
เพราะว่าเนื้อผู้ต้องขาวนะผู้แท้ต้องขาวนะเวลาเขา
เฮ้ย เฮ้ยเอฟ ซี ครับ ปาฏิหาริย์มากครับมาเมืองจันทบุรีครับ
เขาจะสู้จกตัวละสิบห้าผิวมันเป็นอย่างนี้
ลงทะเลครับ งมเจอ
อ๋องอครับ
เจอเงาะ
ครับผม
เฮ้ยคุณเห็นได้ไงว่ามันเป็นเงาะ
เห็นครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมอยากรู้การงมงมยังไงบอกหน่อยดิ
เนี่ยจริงฝึกนะถ้าฝึก
บอก เอฟ ซีบอก
นี่
ก็
เอฟ ซี
ต่อใต้น้ำเนี่ยเราไปทางหน้าจอ
ต้องน้ำมันลึกๆ
ดมลึกๆ
ผม
ครับผม
ต้องมีวิชาตัวไหน
จะ
ต้องมีโชว์สิ
ไปสัก
โสสิแล้วก่อนดำต้องมีน้ำโมไหม
ครับผม มีครับ
อ่าบอกบอกไม่เผื่อคนมาจันทบุรีอ่ะต้องทำมือต้องทำมือโส้สิ
อ๋อตายแล้ว โอ ยทำไมคุณพ่อนี่มาเล่นโต
โชว์สิโชว์สิครับ
อ่าแล้วต้องพูดว่าไงต่อ
ไวนะเธอเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายอิมานิมะยังภันเตพุทธชู
ว่า คนนั้นน่ะเธอใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนตอนนั้นเขามาคนน้องสาวน้องสาวนี่หว่านะ
ขอพระพันนาพึงกองทองครับ
นี่นะฮะเหลือเชื่อนะครับ
ตรงลูกลูกสาวนนไอ้ลูกสาวคุณพี่นะ
มาจันทบุรีครับอาจารย์โต้งฝากถึงอาจารย์โต้งนะครับ
โหตายแล้ว นี่ติดอยู่นี่นานมากเลยเนี่ยยืมเพิ่งมาทำมาขอโทษนะ
เห็นไหมครับว่า พวกผมก็งมได้แต่พวกผมงมได้ทุเรียนงมได้เงาะนะครับอาจารย์
แต่ว่าไม่เป็นไรนะเขามาแล้วไปตอนในฝัน
คุย
ทำให้แล้วนะ
กินได้ไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่ได้บูด
ทำไม
คือประมาณ
บูด
เออบูดอีกเว้ย
จริงๆอยู่ที่นู่นเดี๋ยวค่อยฟัง
อาจารย์พอแล้วมั้ง เอาไง
ครับเออเพราะว่าขออีกครั้งหนึ่งจะจับให้ทันเลยว่างั้น
ขออีกครั้งหนึ่ง
ขออีกครั้งหนึ่งจับให้ทัน
เหี้ยอาจารย์กูจะกลับอาจารย์กูไม่ยอมบอกว่าขออีกครั้งหนึ่งจับขนาด
อ๋อครับผม
จับอะไรอ่ะ จะงมอีกเหรอ
ไม่จับหอยก็จับนมดีกว่าหรือซาลาเปาว่านะ
เดี๋ยวอาจารย์เขาจะของงมอีกอ่ะโอเคโอเคให้อาจารย์งมอีกครั้งหนึ่งอ่ะอาจารย์งมเลยงั้นอ่ะ
จับหอยจับนมซาลาเปาหน้าว่าหน้าใช่ อ๋องมไหม
งมเลย
อ้าวแล้วต้องตีลังกากันต้องเกี่ยวนะเกี่ยวต้องเกี่ยวนะต้องเกี่ยวต้องเกี่ยวอย่าระวังลงหลงนะหมกบอลระวัง โอ้ ปัญญาอ่อนนะ มาเล่นในเกมดีกว่าไหม
เฉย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 อาจารย์เฉย
พอต่อยเร็วไม่รอ
นี่มานี่มีอะไรจะบอก
กูบิดเกลียวอ่ะ
อันนี้เอาหูมา ไปเลย
โอ้โหเรื่อง โอ้น้ำหนักเบากว่า มาอยู่มัน
ไปเลยมึงเนี่ย
เฮียเดี๋ยวฉลามขาว
ไม่รู้เรื่องเลย
ไว้ก่อนดิ
มา
เดี๋ยวฉลามขาวเข้าอีก
ไป
มึงเนี่ยโหจ่อยางกูเดี๋ยวก่อนดิ
จับแต่นมกูจับแต่กูเนี่ย
บอก
ฮะ
พอไงเออเดี๋ยวเอาดีใจแล้วพอแล้วเออเธอสวย พอ พอแล้ว
ดีบ้าง
กูชอบจับแต่นมกูเล่นนอกบทเล่นนอกบทฮะ
โอ้ย แล้ว โอ้ยพี่
เล่นนอกบทเหรอ
พอแล้ว อ๋อ มาบ้าหรือแกมึงไป
ชอบเล่นนอกบทเขาให้มาหาหอยไม่ได้มาจับหอยกู
ไอ้ห่า พอก่อน
ไม่อยากจับด้วยหอยอยากจับนม
โอ้ โอ้ย
ซาลาเปาเหรอฮะ
โอ้ย
จะไปไหน
โอ้ย
มานี่
โอ้ย มือนางเงือกเก่าด้วย
เออ
พอแล้ว
หนังเนี้ยเก่า
โอ้
ไปเลย
โอ้ ไม่ใช่กูเอง ไม่คือที่นาช้าง
มึงจะไปไหน อย่าหนี
อ๋อเดี๋ยวก่อน ก็เถอะ โอ้ย
วันหลังจะเล่นนอกบทอีกเปล่า
ผ้าถุงหลุดแล้วเดี๋ยว ผ้าถุงกูหลุดแล้ว
จะจับอีกไหมนมกูอะ
เออเดี๋ยวก่อนใจเย็น
จะจับอีกไหม
เออใจเย็นอย่าพูดมากดิ
จะจับหอยไหม
เงียบๆไว้ดิ
อ่ะยังยังยัง
โอ้ย ระดับแล้วนะ
ตาย
กูว่าใจห่าเลย
ตายยัง
นี่นี่ ผ้าถุงหลุด โอ้ย มึงบ้าเลยวะเนี่ยว่าหากูบอกแล้ว โอ้ยแก บอกแล้วมันก็บ้าไปเลยพอโดนหอยก็บ้าแล้ว เพราะว่าโดนหอยมา แล้วมึงก็บ้าไปแล้วกูบอกแล้วไม่เชื่อ ใจเย็นๆควบคุมรุ่นนี้แรง ดีเอาเขารู้ว่าเป็นผัวไม่ให้ตัวอื่นเรียบร้อย มันกลับก่อนน้ำตายถ้ามันทำหน้าผัวมันโหมึงจะมานอยอหญิงนี่หว่าเหี้ย เป็นไง เจอท่าบิดเกลียวมันก็คว่ำเหมือนกัน